สงครามสี่สมรภูมิเนี่ยสุดท้ายตะวันออกตะวันตกก็ยังคือคู่เผชิญหน้าก็คือแบบสงครามเย็นในอดีตแหละที่เมื่อกี้เรียนในชั้นต้นไป ย้อนกลับไปที่พอสงครามรัสเซียกับยูเครนก็แน่นอนเพราะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการค้าขายที่ไป support ทางรัสเซียอยู่อ้าวแล้วมาไอ้สงครามอิสราเอลฮามาสนี่ชัดเจนเลยพออิหร่านกระโจนเข้ามาอเมริกันก็ต้องบอกจีนก็ไปบอกอิหร่านหน่อยเบาๆหยุดได้แล้วเพราะยังเชื่อว่าเงินทองจากจีนมันไหลไปสนับสนุนที่อิหร่านได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงเรียกว่าสูสีแต่ว่าเนื่องจากทางไอ้ภูมิประเทศภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันไม่เผชิญหน้ากันโดยตรงไงมันไกลไงอเมริกาก็สามารถเขาเรียกว่าปกป้องตนเองได้แล้วก็ต้องมากำหนดภูมิรัฐศาสตร์ที่จะต้องมีประเทศด่านหน้าและยันกันได้นาโต้ก็ต้องออกแบบว่าถ้าศิลปินเดี่ยวก็คือไม่รอด
ค่ะ จุดที่ท่านภราดรพูดถึงน่าสนใจมากนะคะ การยืดเยื้อที่อาจจะเกินกว่าคาดการณ์ของฝ่ายความมั่นคงนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเกินกว่าคาดการณ์ของผู้คนทั้งโลกด้วย
ครับ
ทั้งอิสราเอล
ครับ
ฮามาส รัสเซีย ยูเครนนะคะ ใกล้ๆบ้านเรามีเมียนมานะคะ
ครับ
เขาก็ยังไม่จบเลย
ครับ
ของจีนไต้หวันนั้นยังไม่ได้เริ่มนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคือมีกระทบกระทั่งกันอยู่เป็นระยะนะคะ ทางสงครามข่าวสารนะคะ
ครับ
มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกใบนี้ตอนนี้คะท่านคะ
เนี่ยมันน่ากลัวเลยเนี่ยเหมือนตรงไอ้ของจีนเนี่ย นะครับ ที่จีนใหญ่กับไต้หวันเนี่ย มันกลายเป็นพูดว่าสงครามจะ เลิกพูดเรื่องว่าไม่เกิด กลายเป็นพูดว่ามันต้องเกิดเพียงแต่มันจะเกิดปีไหน มันไม่ใช่พูดว่า มันไม่น่าจะเกิดมันจะยุติ แต่กลายเป็นว่ามันจะเกิด ตรงเนี้ย ฉะนั้นมันจะต้องดูความสัมพันธ์ สงครามสี่สมรภูมิเนี่ยสุดท้ายตะวันออกตะวันตกก็ยังคือคู่เผชิญหน้า ก็คือแบบสงครามเย็นในอดีตแหละที่เมื่อกี้เรียนในชั้นต้นไปเพียงแต่เหตุปัจจัยเนี่ยจากลัทธิอุดมการณ์เปลี่ยนเป็นรัฐมหาอำนาจขยายอำนาจ มาแค่สมรภูมิเมียนมาใกล้กับเราเนี่ยจีนก็ต้องเป็นผู้มีบทบาทใหญ่อยู่ดีกลุ่มสภาพทั้งรัฐบาลทหารเมียนมาปัจจุบันกลุ่มสภาพกองกำลังของฝ่ายชาติพันธุ์ ย้อนกลับไปที่พอสงครามรัสเซียกับยูเครนก็แน่นอนเพราะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการค้าขายที่ไป support ทางรัสเซียอยู่อีก อ้าวแล้วมาไอ้สงครามอิสราเอลฮามาสนี่ชัดเจนเลยพออิหร่านกระโจนเข้ามาอเมริกันก็ต้องบอกจีนก็ไปบอกอิหร่านหน่อยเบาๆหยุดได้แล้วเพราะยังเชื่อว่าเงินทอง จากจีนมันไหลไปสนับสนุนที่อิหร่านได้ แล้วแต่ถ้าไอ้ตรงจีนนั่นจีนไต้หวันกับจีนใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันตรงๆเลยแต่แน่นอนพอตรงยังไงไต้หวันไม่ใช่ตัวคนเดียวอเมริกันเต็มที่เกาหลีใต้เต็มที่ญี่ปุ่นเต็มที่อ้าวลามกันไปไม่รู้จะไหลไปถึง ทางทะเลก็ไปถึงฟิลิปปินส์อีก ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แหมมัน สุดท้ายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสองขั้วจริงๆตะวันออกตะวันตกพี่ใหญ่ยังอยู่ข้างหลังทั้งสองเวที ถ้าเกิดพี่ใหญ่เนี่ยหาจุดลงตัวได้ในการที่จะขยายอำนาจเนี่ยก็ต้องดูจากที่เขากำหนดจากไอ้ภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละนะครับทาง geopolitics เนี่ยว่ามันจะไปยังไงแล้วบทบาทเดี๋ยวมันจะโยงกับนโยบายไอ้ต่างประเทศของประเทศไทยด้วยนะ ไอ้บทบาทลักษณะประเภทว่าสนลู่ลมไปไม่เลือกข้างแล้วก็ ดูเป็นกลางเนี่ย ไอ้ภาษาพูด พอจะพูดออกไปได้ แต่พอต้องขยายความลึกไปเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นละแต่จะต้องเข้าใจว่า ไอ้ภูมิรัฐศาสตร์ของการเคลื่อนตัวในภัยคุกคามเนี่ย เอ้ยมันจะส่งผลกระทบมาเรายังไงเนี่ยแล้วประเทศไทยจะต้องยืนอยู่จุดไหนและทำให้ความลงตัวคือว่าลงให้ถูกข้าง แต่ลงโดยต้องดูจากภูมิรัฐศาสตร์นั้นแต่ที่จะไปบอกว่าไปรอระหว่างทางว่ามันจะตรงไหนแล้วค่อยซ้ายขวาตรงเนี้ยนโยบายตรงเนี้ยเชื่อว่ายังไงต้องเปลี่ยนแปลงละไม่สามารถใช้ยืนอยู่ได้แล้วครับผมครับ
ถ้าประเมินแสนยานุภาพของสองขั้วมหาอำนาจใหญ่นะคะขั้วสหรัฐตะวันตกนะคะแล้วก็ขั้วของจีนรัสเซียอาจจะบวกอิหร่านไปด้วยนะคะพลังทางเศรษฐกิจพลังทางเรื่องแสนยานุภาพทางความมั่นคงทางการทหารนะคะเขา
ครับ
ประเมินแล้วมีความทัดเทียมกันหรือเปล่านะคะคือถ้ามองว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอำนาจมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้สุดเหมือนกันคือมันยังพอประเมินได้อยู่บ้างว่ามันจะมีเรื่องของการยับยั้งกันอยู่บ้างแต่คือถ้าพลังอำนาจเท่ากันทัดเทียมกันเนี่ยมันอันนี้มันน่ากลัวนะคะ
อันเนี้ยถ้าเป็นเดี่ยวๆเนี่ยเรายังต้องยอมรับนะทางอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางสหรัฐอเมริกายังถือในชั้นว่าต้องเหนือกว่า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เดี่ยว มันเป็นการร่วมมือกัน ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงเรียกว่าสูสี เรียกว่าสูสีแต่ว่าเนื่องจากทางไอ้ ภูมิประเทศภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย เรียกว่ามันไม่เผชิญหน้ากันโดยตรงไง มันไกลไงอเมริกาก็สามารถเขาเรียกว่าปกป้องตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องมากำหนดภูมิรัฐศาสตร์ที่จะต้องมีประเทศด่านหน้าและยันกันได้ แต่ขณะเดียวกันทางยุโรปก็ออกแบบนาโต้ก็ต้องออกแบบว่าถ้าศิลปินเดี่ยวก็คือไม่รอด ก็ ต้อง ไอ้สหภาพยุโรปก็ต้องจับมือมีกองกำลังนาโต้มันถึงจะ สูสีสู้ได้มันถึงที่ต้องเผชิญกับรัสเซียนี่ได้ไงถ้าให้ยูเครนเผชิญกับรัสเซียและอเมริกันไม่ช่วยนาโต้ไม่ช่วยนี่เรียบร้อยไปละ ยูเครนไปต่อไม่ได้ แล้วรัสเซียนี่ก็กลับหมายเป็นประเทศที่จะถือว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่ทราบ จากภูมิประเทศ ของประเทศอ่ะจากความใหญ่โต จากภูมิอากาศ มันทำให้ใครก็เข้าไปยึด ไม่ได้เหมือนมันก็ยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยแต่ถ้าไปยึดส่งกำลังเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ไม่ได้อีกเพราะความใหญ่โตและอากาศที่หนาวเย็น แต่ขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยมันลุกคืบกลับมาจริงๆเนี่ยต้องการลุกกับสิ่งที่เคยตัวเองเป็นสหภาพโซเวียตและเอาคืน แต่พอตอนนี้แน่นอนพอใช้ทาง สหภาพยุโรปใช้ระบบนาโต้ตอนนี้รัสเซียก็เหนื่อยเลยเพราะว่าเดิมที่จะชนกับยูเครน เคยมีฟินแลนด์ที่เป็นกลางอยู่มีสวีเดนที่เป็นกลางอยู่ มีทะเลบอลติกทะเลดำอยู่อะไรก็ว่ากันไปแต่พอตอนหลังมาอ้าวฟินแลนด์ก็บอกว่าไปนาโต้แล้วไม่เอาแล้วเพราะกลัวจะมาถูกคุบแบบยูเครนสวีเดนก็เพิ่งล่าสุดใกล้จะเป็นแล้ว แล้วถ้าเกิดยูเครนเป็นเนี่ย ยังไง เยอรมันหรือประเทศหลักในนาโต้ก็ต้องดันให้เป็นเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยพอหลุดจากยูเครนมาเป็นโปแลนด์โปแลนด์ก็เป็นเยอรมันแล้ว ก็ไม่ได้ฉะนั้นจริงๆเนี่ยฉะนั้นนาโต้เขาก็จับมือกันเหนียวแน่นแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นว่า อนาคตข้างหน้าแม้กระทั่งตอนนี้เรามันก็ใช่อยู่แล้วนะไม่ใช่รัสเซียไปเจอกับยูเครน รัสเซียกลายไปเจอกับนาโต้และอเมริกานาโต้ก็ล่อเข้าไป32ประเทศแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ไอ้ความสมดุล ในเรื่องของการอะไรพละกำลังก็เลยยังต้านกันได้อยู่ แล้วก็แน่นอนอาวุธเทคโนโลยีอุปกรณ์ของนาโต้ก็ไม่เป็นสองรองใครครับก็ถือว่าทำให้รัสเซียก็เนี่ยแต่สิ่งที่มันน่ากังวลเนี่ยคือการลากยาวอ่ะ ใครมันจะอึดกับกันน่ะรัสเซียก็มักจะพูดว่าเฮ้ยยูเครนน่ะ ยูเครนเนี่ยด้วยตัวเองไม่ไหวอยู่แล้ว แต่กำลังเหน็บไว้ข้างหลังอ่ะไอ้สปอนเซอร์ข้างหลังอ่ะเฮ้ยจะไหวเหรอที่จะลากไปอ่ะเพราะรัสเซียเนี่ยยังไงเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อะไรเลี้ยงตัวเองได้ไง อาหารการกินยุทโธปกรณ์ไม่ต้องไปเอาจากใครใช้ของตัวเองได้ฉะนั้นเขาลากยาวได้ครับผมครับ
ค่ะจุดของ ตะวันออกกลางนะคะเรายังเห็นว่ามีกลุ่มมหาอำนาจนะคะไปรวมกันนะคะจุดของรัสเซียยูเครนก็เช่นกันนะคะแต่ว่าคือถ้ามาที่อย่างจีนไต้หวันนะคะนี่ก็
ครับ
hotspot นะคะจุดที่คนหวาดหวั่นนะคะว่าจะเกิดสงครามคำถามก็คือ
ครับ
when นะคะคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะไม่ถามแล้วว่าเกิดไม่เกิดทีนี้คือถ้าเป็นจีนไต้หวันเนี่ย
ใช่ใช่
ความเสี่ยงเรื่องของการจะมีมหาอำนาจอื่นๆมา back ไต้หวันนะคะจะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ยท่านภราดรประเมินว่าความเสียหายหรือว่าความรุนแรงหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
โอ้มันต้องลามไปใหญ่โตแน่แต่ตรงเนี้ย ไอ้มูลเหตุตรงเนี้ยมันเลยเกิด มันเกิดความยากตรงไหนนะมันเกิดความยากคือ ทั่วโลกก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนจีนเขาบอกเขาต้องเป็นจีนเดียวอะ แล้วคนก็จะมองว่าจริงคนไต้หวันก็คือคนจีนนะ กับมันคือคนจีนนะมันเหมือนฮ่องกงอะนะ คือมันทำให้บรรยากาศเขา ไอ้การที่คนจะไปแทรกแซงนี่ก็บอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องในประเทศเขาเปล่าเนี่ย
อืม
เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าจีน
ค่ะ
มันแตกต่างตรงนั้นไปแต่พอดีเนี่ยจากความยาวนานที่เขาแยกมาแล้วต้องยอมรับเขาเป็นประเทศเล็กที่วางยุทธศาสตร์ ความร่วมมือกับประเทศมหาอำนาจคือเฉพาะอเมริกาและแน่นอนเขาก็เป็นเหมือนด่านหน้าเหมือนกันที่การที่จะเกิดทำให้เกิดการลุกลามที่เอ๊ะมันจะลามไปเกาหลีไหมญี่ปุ่นไหมมันก็เลยเกิดแนวร่วมทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีแล้วก็แน่นอนในท้องทะเลจีนใต้เนื่องมันเป็นทะเลที่จะออกมาสู่ทางแปซิฟิกอะไรกันไปได้แล้วก็เดี๋ยวมันก็กลัวจะลามมาฟิลิปปินส์ก็เอ๊ะไม่ได้เดี๋ยวลามมาอ้าวเอ๊ะมันก็เลยเกิดแนวร่วมโดยธรรมชาติไปแล้วต้องยอมรับว่า
อีกนิดจะมาถึงไทยแล้วนะคะ
อ่ะนี่ไงแล้วมันก็มาทางเราอีกเหมือนกันจริงไหมมันสุดท้ายก็วนมาอ่ะมันก็สัมพันธ์กันหมดฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สิ่งที่กังวลเพราะความใหญ่โตของจีนนะแต่ว่าถ้าเรามาดูบรรยากาศระยะหลังเนี่ย การรุก ในลักษณะที่ว่าเอาชนะด้วยความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ย ยังเป็นตัวนำอยู่ ฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเขาใช้จริงๆการกำลังทางทหารไปยึดเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพราะว่ามันใหญ่โตกันมากนะฮะแต่เขาก็มองว่าจริงๆแล้วถ้าเขายึดมาได้ แต่ว่ามันจะส่งผลในเรื่องการทำมาหากินเชิงเศรษฐกิจ เหมือนกัน อาจจะขาด อะไรเขาเรียกว่าแนวร่วมที่จะมาทำมาหากินร่วมกันเนี่ยก็คิดหนักเหมือนกันฉะนั้นสู้เหมือนเป็นสองจีนอย่างเงี้ยแต่ว่าหาความลงตัวว่า หมายความว่า ไต้หวันต้องเป็นเด็กดีหน่อยอ่ะ ต้องเป็นเด็กดีหน่อยเหมือนฮ่องกงนะพอดีฮ่องกงเนี่ยมันลงตัวง่ายเพราะมันเป็นเรื่องของสนธิสัญญาที่วางไว้มันครบดีลก็จบไปใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มีนี่ แต่ว่าถ้าหาความลงตัวได้เนี่ยจริงๆถ้าเขาลองแย่กันดูตอนนี้ก็ซ้อมรบซ้อมรบกันอยู่นั่นนะแต่ตอนนี้ไอ้ความเชื่อของฝ่ายวิชาการความมั่นคงและฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ก็ยังมองดูว่าไอ้สงครามตรงเนี้ย มันมีโอกาสเกิดแน่เพียงแต่เมื่อไหร่อ่ะเพียงแต่เมื่อไหร่แล้วบอกจริงเนี่ยไม่นานด้วยนะอีกไม่กี่ปีเนี่ยแต่ว่าก็ไม่สามารถเฉพาะเจาะจงไปชัดนะแต่มันก็ชี้เห็นแล้วว่ามันก็น่าอันตรายแต่ว่าถ้าเราดูบริบทในภาพองค์รวมต่อไป แล้วดูจากนโยบายต่างประเทศที่จีนเขาเดินเนี่ยไอ้ซิลโรดต่างๆเนี่ยแล้วก็แม้กระทั่งประเด็นในพื้นที่พม่าที่เขาต้องมา จะทำให้ออกเบงกอลออกทะเลได้ก็ยังเน้นในเรื่องของ ไอ้เศรษฐกิจทำมาหากินนะ ก็อาจจะคาดหวังพอได้ว่าจากประเด็นอันเนี้ย อาจจะทำให้เปลี่ยนนโยบายก็ได้ที่ทำให้ไอ้การเผชิญหน้าหรือจะเกิดสงครามเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าไต้หวันจะต้องยอมเป็นเด็กดีในระดับไหนที่รับกันได้ครับผมครับ
จุดที่ท่านพระรองพูดถึงก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าก็จะมีอีกฝ่ายนะคะที่มองว่าจีนเนี่ยเขาเดินหน้าทั้งโปรเจกต์ Silk Road นะคะแล้วก็พยายามที่จะสร้าง เศรษฐกิจให้แข็งแรงนะคะ ตอนนี้ก็ยังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอยู่เลยนะคะ คือเขาน่าจะมุ่งเน้นมากกว่า
ครับ
เรื่องของการอยู่ดีกินดีนะคะ คือจีนจะมาทำสงครามทำไมในเมื่อทำโปรเจกต์เศรษฐกิจใหญ่โตขนาดนี้นะคะท่านภราดรมองยังไงคะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยยังเห็นตรงกันฮะ คือมันลงทุนไปสูงมากแล้ว โดยเฉพาะไล่กับมาภูมิภาคเราเนี่ยเหมือนเราจะเกิดแลนด์บริดจ์เนี่ยเราถึง ยังต้องคิดหนักไง เพราะว่าถ้าจีนไม่มาสนใจเนี่ยมันเหนื่อยนะแลนด์บริดจ์แต่โอกาสที่จีนจะไม่สนใจเนี่ยมันสูงไง เพราะจีนมีทางออกทั้งสองปีกอะทั้งแปซิฟิกทั้งมหาสมุทรอินเดียทั้งจะไปแอตแลนติกเลยเขา ถ้าเขาออกมาทางพม่ามาเบงกอลได้ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา ผ่านในช่องมะละกาอะไรเราไม่ต้องมาผ่านไอ้แลนบิดอะไรเรานี่เพราะว่าเขาออกกองเรือเขาใหญ่อยู่แล้วไงถ้าเขาจะค้าขายทางปีที่แปซิฟิกที่ทะเลจีนใต้ทางนั้นแหละเขาก็ไอ้กองเรือก็ออกไปเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเอาสินค้าที่อื่นนี่เขาเอาสินค้าตัวเขานั่นแหละแล้วก็ไปขายที่อื่นแล้วไปซื้อที่อื่นก็กลับมาทางนู้นอ้าวพอปีกขวาก็ออกทางนู้นเอาพอปีกซ้ายก็มาออกทางพม่าก็มาขายไปทางนี้แล้วกลับไปฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาพึ่ง แลนบิดแบบของไทย ฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องดูให้ดีเพราะว่าถ้า ซึ่งแนวโน้มจีนเพราะว่าตอนนี้เราดูปฏิกิริยาก็ยังไม่เห็นจีนส่งสัญญาณมาว่า สนใจเพราะว่าถ้ามีทางออกอย่างนั้นอยู่แล้วความใหญ่ของประเทศมีกองเรือทั้งสองปีกสองทะเลอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาอาศัยเราตรงนี้ แล้วตอนนี้เราเห็นจากซิลโรดที่เดินไปจนเนี่ยจนจะไอ้เส้นรถไฟที่มาชนบ้านเราเนี่ยนะจากหนองคายที่เราจะข้ามไปจีนแล้วออกไปแล้วไปทางยุโรปส่งสินค้าอะไรปั๊บเนี่ยฉะนั้นโอกาสที่จีนจะไปทำการสู้รบโดยเฉพาะกับยุโรปเนี่ยโอ้มันแทบจะ ไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะแล้วก็ย้อนกลับมาทางเราก็เหมือนกันก็เท่านั้นล่ะฉะนั้นการรุกเปลี่ยนรูปแบบ จาก ลัทธิอุดมการณ์ก็เป็นแน่นอนขยายอำนาจโดยใช้เครื่องมือเศรษฐกิจนี่แหละการเงินเศรษฐกิจเหมือนตอนนี้ที่ทำเงินหยวนที่ทำให้กระเทือนดอลลาร์แล้ว เริ่มจับกลุ่มกันเอ๊ะ ไม่ต้องใช้ดอลลาร์ว่ากันเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยเครื่องมือทางเศรษฐกิจเลยชัดเจนแล้วก็ สยายปีกออกไปอันนี้ความใหญ่โตของประเทศประกอบกับคนก็ แหมมันก็มีประสิทธิภาพเลยนะทั้งการศึกษาทั้งเทคโนโลยีที่ไปได้เร็ว ฉะนั้นตรงนี้เขาลุกเร็วฉะนั้นเขาใช้เครื่องมือแบบนี้ มันน่าจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและไม่ต้องเสียเลือดเนื้อดีกว่าที่ต้องไปสู้รบแต่แน่นอนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะต้องมีไว้เนี่ยแน่นอนเพื่อหึมๆได้เนี่ยมันต้องมีข้างหลังดูดีมันถึงจะเจรจากันได้ฉะนั้นยังเชื่อว่ามาตรการหลักเนี่ยยังจบด้วยการรุกด้วยทาง เศรษฐกิจอยู่ดีของจีนครับผมครับ